อ่ะมา ฮะ
เริ่มจากสบายดี
เดี๋ยวนะ
เออสบายดีนะกัน
คอขับแบบ
ก็ลงเก่าบ่
เออฮะเออกดกดตัวเก้า
ก็ลงเก่า
อ่ะกดตัวตัวสีแดงมาเนี่ยกดตัวนี้ เออเห็นแล้วเห็นเห็นตัวเลขขึ้นบอก เออเออแสดงว่าได้ละ เดี๋ยวค่อยเทสทำท่าค่อยว่ากันเด้อ สบายด
สบายดี
ีสวัสดีค่ะ มื้อนี้ที่มาอ่าเล่าเรื่องเนาะทุกคนหลายๆคนถามในคอมเมนต์ถามหลายว่า เป็นอย่างอูกับอ่าเอ้ยวันกับโต้ยฮันมาฮู้จักกันแล้วใดแล้วมาฮู้จักกันแล้วเอ้ยวันฮันเป็นคนแนวใดสิหนนะ กะมาฮู้จักกันฮันย้อนแบบว่าอันโอ้ยบ่เย็นหน้าจังเทื่อเว้ย เออค่อยต้องเว้าแล้วกันเนาะ
ว้าว มาแล้วตรงนี้ ตรงนี้
อันนั้นก็ซ้ายเขียวอีดี
เป็นคนที่อันคิดเองอีเด้นะคิดเองลืมเอง
บอเต้ยให้ค่อยเว้าฮอดประมาณว่าอันไอ้วันก็เป็นคนแบบเออนิสัยดีแบบเว้าคอยเว้าคอยว่าแล้วก็แบบอันนี้สิละเจ้าเห็นทำทางยินน้ำเลยตอนนั้นเด้อแล้วก็เฮ็ดเฮี้ยวแล้วเด้อ
ไม่ไหนโตยต้องเป็นคนพูดว่าเป็นคนมีน้ำใจก็ต้องทำมืออย่างนี้ไม่ใช่เห
แมน
เออเออ
รอ ตามสคริปต์คุณอ่ะ
เอาแม่นปะ
อันนี้อันนี้คอยคิดเสริมอันนี้คอยคิดเสริม
เอาที่ผมบอกใครเนาะ
เราเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่ว่าคนละเอียดละอ่อนอย่างไรนะ
เออ
เออ
เออเออมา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 
เป็นคนใจเย็น
เออ
มีแต่ว่าเอาตัวอยากเสริมอย่างบอประมาณนี้แล้วก็สิว่า
เออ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 มา
เออ
เอาเย็นน้ำแล้ววันนี้ เย็นน้อยเดี๋ยวจะเอง
เอาเด้อ
โอ้กะเอาเปียกเลยบอดิ
เอาเลย
ยังพี่พี่แล้ววะพี่ตัวแดงแล้ววะ
กูจะเปียกด้วยไม่ใช่อะไร
เออเออ
เออ
หรอก
กะแบบที่ธรรมดาธรรมดาเลยอันนี้กะเอาเปียกเลยนี่ อันนี้มีความแค้นส่วนตัวกับผู้กัน
บอกบอกมามา สวัสดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอูหรอ
เดี๋ยว ไอ้วันยิ้มอยู่ไอ้วันจะยิ้มแบบ หากก็เปิดคลิปแล้วยิ้มอยู่เว้ย
เราจะรู้ว่าเทลงเลยก่อน
เออ
บ่ได้ได้คิวมือนี้มามามา
ไอ้วันกับเซายิ้มก่อนเว้ยอ๋อฮุบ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 
เดี๋ยวหารับบ่ได้ หารับยิ้มไปแล้วดิ
เออหน้าพี่เป็นคนยิ้มอ่ะ
บ่ดอก
อ๋อได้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 
เราเป็นคนเศร้า
อย่ายิ้ม
ว่าแล้วโซซีเฮ็ดได้นี่มันเป็นเรื่องง่ายบอกเลยว่าคลิปคลิปแค่สองนาทีหรือว่าคลิปแค่ห้าสิบวิแต่มันเป็นเรื่องง่าย
แม่ยากก่อนคลิปแบบนั้น
เริ่มมา
ยาเขาก็เฮ็ดแต่ละเทคแต่ละเทคไปเอา
เออ บีบหัวเออแล้วก็บีบตัวแดงอ่ะ
เอา
สบายด
สบายดี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานเนาะ
ี
แล้วมื้อนี้กะสิมาตอบคอมเมนต์หลายๆคนที่ถามเข้ามาหลายเนาะว่าอู่กับโต้ยหันไปฮู้จักกับเอวันได้แนวเดอเฮ็ดเดี๋ยวจึงค่อยได้มาอยู่นี่เนาะ
แมน
กะย้อนว่าอันมีอัน เอฟ ซี เนาะเป็นแม่ฮักของโต้ยเนาะฮู้จักกับอ่าเออเสียติดต่อเอวันมาแล้วก็ให้โต้ยหันเข้ามาเข้ามาเรียนรู้เรื่องเกษตรเนาะแล้วก็ตามมาเที่ยวนำแล้วก็ได้พักได้เซาอยู่เฮือนเอวันเสียเนาะหลายๆคนก็ถามว่าเออเอวันหันเป็นคนอะไรเอวันก็เป็นคนตลกเฮฮาเนาะแล้วก็เป็นคนแบบ เออสร้าง entertain น้องๆขนาดแล้วก็เป็นเป็นคนที่นิสัยดีค่อยเว้าค่อยว่าอะไรประมาณนั้นแหละอ่ะโต้ยมีอย่างเสริมบ่
แมน กลับมาหาเพิ่นก็มีแบบเป็นคนที่อารมณ์ดีเข้าหาคนง่ายเฮาบ่รู้หยังสิเฮ็ดหยังกะ เฮากะเพิ่นก็หาแนวให้เฮาเฮ็ดให้เฮาอยู่ได้สบายๆนะ
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องขอขอบใจเอื้อยเพิ่นที่ว่าให้อยู่นำแล้วก็ แบบว่า คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็สร้างคอนเทนต์ดีๆให้เฮาเนาะแล้วก็
อืม
ค่อยเว้าค่อยว่ากับเฮาแล้วก็นี่แหละเนาะคือแบบว่า
ไป พอไหม
ยังบ่พอยังบ่พอไอ้วันต้องด่าให้กว่านี้อีก
พอไหม
ไอ้วันต้องอะไรมาตุ้ย
เอาเหรอ
แมนอะไรวะ
โอ้
ซุ่มซ่ามจริงๆแมน
โอยสินะโอ้ โอย ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้เลยนะมัน
แมนไอ้วันไอ้วันต้องลุกให้ได้เห็นเปียงนะ อะไรวะแค่นี้ก็ทำน้ำหกซุ่มซ่ามจริงๆเลยวันนี้นะ ไอ้วันบอกหัวเอาเข้ามาก่อนบ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
มา
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน เปียกแล้วล่ะไอ้วะเรา กาสิเอาเพื่อเสียเปียกเลย อ๋อให้น้ำหนาให้น้ำนี่ก็ได้ผมเป็นยัง ให้เด็กก็เปียกละ
ไม่ action อย่างไรไม่เป็นไรเอามาเลยให้มันคือ
แอบกันก่อนสอบกันก่อนวันมาเพื่อทายโหลดสอบกันก่อน
เออมันยังบ่บ่เปรี้ยวอะไรนะเนาะเอาไหมเอาไหมลองลองเขียนบทเบิ่งก่อน
แอน
อ่ะลองให้ไอโรดทำดิอ่ะ
บอสอบกันก่อนเลย
บ่เป็นเป็นคนที่ว่าเป็นคนสุภาพนี่ข่อยต้องเป็นคนเว้าอูเป็นคนสุภาพแบบว่าค่อยๆอ่อนน้อมบ่
เออ เออเออเออ
บ่ดามอย่างข่อยต้องเป็นคนเว้า
เออ
แล้วข่อยจึงเฮ็ดนั่นน่ะ
เขาบ่ต้องเว้ายาวนะว่าแบบเนื้อเข้าเนื้อหาแล้วแบบโอ้อ้าคือเลยนะเออเนาะคนก็ว่าแหละ
แม่นแม่นเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันยาวโพด ข่อยเฮ็ด วันนี้อูสิเว้าเนาะ
จะลองสอบมันก่อนตัวก็สอบก่อน สอบก็คุยกันก่อนก็สอบกันก่อน ผู้กำกับสิบอก
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งเนาะ
บ่ให้ทายได้สอบกันซื่อ
เออ
เฮ้ยเผื่อไปได้เราก็เสียจังหวะนะ
ๆสอบเล่านั่น คนที่จะหายนั่นเอ้ยวันนั่น
ต้องลุกขึ้นมา
ว่าเราสิเว้าจังใด
แล้วหน้าก็ต้องแบบโอ้ยอะไรเนี่ยวะเนี่ยทำไมมันหน้าไม่ดีสินะ
มันยากตรงนั้นแหละ
อันนี้
คุณได้
อันนี้ไม่อย่างวะเดี๋ยวมา
ม่วนขนาดคุณม่วนขนาด คุณได้ ม่วนขนาดเลย
ไฟเขียวเนาะ
เอาฮุบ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 เราต้องเริ่มเราต้องเริ่ม
เออ
โอเค ไอ้วันต้องไปเฮ็ดเฮ็ดให้ไอ้วันใจให้กันบอก
โอ้ยนะ
ไอ้รถเฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดให้ไอ้วันใจให้ได้
ตกกันตกหัวละปัว
โอ้โห ต้องเฮ็ดให้อารมณ์ขึ้นนี่เลยเหรอ
ตลก เป็นตัวอย่างมาสั่นว่าคือเสีย
ต่อย อย่างนี้ป่ะ
เออ
อะไรวะแค่นี้กูซุ่มซ่ามเลยประมาณนี้
ที่นะนี่ลุกขึ้นแล้วก็โอ้ ตัวอะไรมันเนี่ยเปรี้ยวแล้วเนี่ย
ซุ่มซ่ามจริงๆ
ไม่คุณต้องคิดว่าพวกคุณนั่งอย่างเงี้ยแล้วดิฉันจะสะบัดอย่างนี้เหรอ
ต้องสร้างจริงๆอะ เออ
ห้างก่อนก็ได้
ฮะ
ห้างก็กันหน่อยก็ได้
อะไรนะ
นั่งห้างก่อนก็ได้
นั่งห่างนั่งห่างกันกว่านั้นก็ได้
เออยับยับออกอีกนิดนึงเพื่อที่ลุกไง
เออเออ
เออยับออกมา
เออ
ก็ผมจับได้อยู่
ลุกขึ้นมาแล้วกระทุ้งทรงนะโอ้ต่อยอะไรวะเนี่ยซุ่มซ่ามจริงสัตว์
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้
เอานั้นเอานั้นเลยเอานั้นเลย
บ้าเหรอบ้
เอานั้นเลยเนาะ
เสียภาพพจน์เสียภาพพจน์แบบว่าเป็นอย่างเขาเป็นการแสดงเด้
า
บอยเขา
ไม่เอามันคำไม่สุภาพ
เอา
เดี๋ยวฝากปวดเฉย
เออ
เออฉันกับว่าสิอู้ต่อย
เอาเอาคำมือกัน
ทำยังไงเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเออทำยังไงทำไมให้น้ำหกใส่พี่เนี่ยโอ้ต่อยอย่างเงี้ย
เออเออเออ ซุ่มซ่ามจริงๆอะไรวะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ซุ่มซ่ามจริงๆประมาณนี้
แล้วน้องกระเทียน
เออประมาณนี้
เรากระเทียนเบื้องหน้าแล้วนี่
อู้กับต่อยก่อน อย่างสินะ
แล้วน้องแล้วน้องแล้วน้อง
แล้วยังไง
แล้วก็ตัดไปเลย
กระซิปินแล้วน้องกระซิปินหน้า อ่าซึ่งสมว่าอารมณ์ดี
บอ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 เห็นอันนั้น
ซึ่งสมว่าเป็นคนใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ต้องพูด
บอบอต้องว่าเลี้ยวมึงนะ
เราเราใช้สายตาเออใช้สายตาแล้ว
เออ เลี้ยวมึงไอ้วันแล้วก็
เป็นจ่าอึ้ง
เห็นนะเออ แล้วก็ที่แล้วก็ตัดจบไปเลยอ่ะ
โอเค
เอาบ่
เอาเลยมา เอาดีเด้อวันนี้เด้อค่อยสิ
ใส่ไหมวะนี่
เออเอาแท้วันนี้
เปียกอีได้วันเป็นยังไงเนาะ
เออโอเค
เดี๋ยวอาบน้ำ
เอาเทน้ำดีวะ
ได้ดิไม่เอาแต่เทน้ำดิ
เอาเอาเอา
เราต้องหวัดดีด้วยไหม
ฮะ ต้องมาต้องน้ำหน่อยเลยก็จะค่อยคือสกิน
ใส่แท้ๆเนาะเปียกเปียกแค่เราลงทุนเนี่ยเนาะ
เออ เออ
น้ำประปามาใส่บ่เดี๋ยวมันสิพอนี่
กล้องข้างหลัง
มา
กล้องข้างหลัง โคตรตลอด ยามข้างหลังโคตรอีกรอบ
มา
เดี๋ยวเพิ่งเด้อ
รู้สึกว่าจอกอยู่ไกลมือเกินไปไหม
แยกมาแล้วก็
เออสิเอาสิเอามือแล้วนี่เลยเนาะ
เอา หนึ่งสอง เอา
สบายด
สบายดี
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอนโอลองซานเนาะมื้อนี้ก็ที่มาตอบคำถามหลายๆคนที่ถามว่านี่ใดมาเยี่ยมมาอยู่ดูเอวันและเอวันเป็นคนนิสัยจังใดเนาะอันนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนิสัยใจคอก็เนาะค่อยไปเว้าเรื่องนั้นก็คือเอวันกับเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่อ่าปรับตัวกับเขากับพวกเขาง่ายเนาะอ่ะเต้ยมีอย่างว่าบ่เต้ย
ี แมน เพิ่นก็เป็นคนที่ว่า อารมณ์ดีแล้วก็บ่บ่ใจร้อนบ่โวยวายเนาะก็เบิ่งแต่หน้าเพิ่นนี่ก็ยัง
ต้อย ทำไมทำซุ่มซ่ามอย่างนี้
ไม่ได้ไง มันเป็นยังไงวะเขาต้องซ้อมเหมือนก่อนอู้เขาต้องซ้อมบทกันก่อน เขาต้องซ้อมบทกันก่อนได้อู้ เสียงระดาได้แต่หน้ายิ้มอยู่ เสียงระดาได้แต่หน้ายิ้มอยู่ น้ำตาจะออก
เปลี่ยน
น้ำตาจะออกเลย
พี่ไม่กับปากพี่ไม่กับปากเลย มาเปลี่ยนกัน
น้ำตาอูนะ
มาเปลี่ยนกัน
อูจนให้
เมื่อย
จะให้อย่างบ่ให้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 
เอาอย่างหัว ไอ้โลโตโต
บ่ให้บ่ให้บ่ให้อูเบิ่งเบิ่งอูให้ โอ้เดี๋ยวผ่านเนาะ
เดี๋ยว โต้ย ลืม โต้ยเสร็จ รู้เลยว่าลืม ลืม
หัวกับปากเข้ากับท้องเออ
โอ้เขาเป็นนักแสดงนี่ยากเขาจะเป็นใดเนาะ
เขากับท้องเนาะเขาต้องเป็นมือเป็นเดือนเขาจะมาเข้าฉาก
โอ้ยจนน้ำให้จนน้ำตาออกเนาะ ตายแล้วเนาะ
โต้ยทำไมซุ่มซ่ามแท้แค่นี้ได้ไหมอ่ะ
อะ ตัวอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้วะ
เอาพูดแค่ เอาเหรอ
เอาแค่อารมณ์
โอสุภาพอีกว่าเห็นบ่
บ่เป็นยังดอกเป็นยังดอกเอาก็แสดงไงซิ
แค่คำว่าว่าซื้อเนาะ
โอ้ไม่ได้เลยอะไรวะก็เฮ็ด
เอออย่าพูดยาวอย่าพูดยาว
เสียภาพพจน์ไปแล้วบ่
จะจำจะจำไม่ได้
บ่เป็นยังดอก
มันจะยืนจึ้งอยู่เลย
เอ๊ะมันจะใช่ความมันความมัน
ตัวอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้
เออแค่นี้ได้ไหม
เออ
เออถ้าแค่นี้โอเคจะพยายาม ต่อยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างงี้โอเคไหมเอาสำเนียงแบบนี้ไหม
เออ
เออ
อ่าโอเคอ่ะ action
เปียกอีกแล้ว เปียกแล้วเปียกอีกแล้ว บอลบอลทำอิดทำอิดเฮ็ดมิดก่อนทำอิดน้องหลังจากครอบน้องเราเฮ็ดก้มมึง เออว่าทิ้งลุกขึ้นบอกหรือว่าตกแล้วขึ้นเลย
อ้าว เอาไงเอาไงผู้กำกับ
ฮะ
น้องคิดว่ามันอาจจะแบบปัดตกแล้วน้องก้มลงในหนึ่งสะตุ้งสะดุ้งในหนึ่งอะนะ
บอบอที่ตามนั่นแหละตกแล้วกับวันนี้ไอ้วันก็ลุกขึ้นมา
เออ
ตัวอะไรว่าเจ้าก็เรียกบุญนาไอ้วันแล้ว
โอ้แบบว่าตกแล้วค่อยสิพูดเลยค่อยแล้วนี่น้ำ
เออเออเออ
เออเอออ่ะ
ทำสอง เอาเปียกอีกนะ
เดี๋ยวนะลืมละต่อยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เหรอ
เออประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวที่เกี่ยวเกี่ยวเลย
อืมสิแตกพวกเลยอ่ะ
บอที่เกี่ยว
ไม่ไม่เอาน้ำน้ำมาเทใส่ให้มันดูเยอะๆนะ
โอ้ยนี่ก็ยังเหลือแล้ว
น้ำไม่เกี่ยวซื้อหนังแน่ละลาย
เอาใส่อีกว่าจะให้มันไหลเพิ่น
มันจะทิ้งอยู่แล้วก็มาเทรด
เนาะ
น้ำไม่เกี่ยว
เออ แล้วคุณไม่คิดจะหกเปื้อนโอ๊ะเปื้อนเปื้อนตัวด้วย
โอ้โหเบื่อเลย
เอาบ่ หนึ่งสอง
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอูล้องชานเนาะมื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามหลายๆคนว่าเฮ็ดจังไดจึงค่อยได้มาอยู่ดูเอวันแล้วก็เอวันเป็นคนนิสัยใจคอจังใดเนาะกับมื้อนี้ก็จะมาเว้านิสัยใจคอก่อนเนาะเอวันกับเป็นคนนิสัยใจคอแบบเว้าม่วนเว้าเฮเว้าฮาเนาะแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับอ่าอู่กับตัวได้ดีเนาะแล้วตัวเจ้ามีหยังสิเว้าบ่
สบายดี แมน แมน อีกอย่างเนาะทุกคนเนาะที่สำคัญก็คือเพื่อนนี่นะเป็นคนอารมณ์ดี
ต้อย
เออเอาไหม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  ผิดน้องต้องว่าเพื่อนเป็นคนอารมณ์ดีก่อนเอาไหมเอาไหมเอาไหมแล้วก็
เมื่อกี้โตยแล้วก็ลืมเหมือนกันนะ
แมนแมน
กูจะพูดอะไรวะ
ข่อยว่าผิดอันนี้ข่อยผิดข่อยผิด เพื่อนข่อยต้องว่าข่อยต้องว่าเอ้ยวันเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็
ใจเย็น
ใจเย็นแล้วก็ นอกจากนั้นอีกนอกจากนั้นอีกก่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอกจากนั้น
โตยนะประโยคเรียกอะไรนะโตย
โดยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้
แล้วแล้วนี่เอ้ยไปไปลงน้ำอีกวันหนึ่งก่อนยังเด็กกับเปียกละ เอาไหมเอาไหมวันนี้เอานี่ผ่านแท้วันนี้ผ่านแท้
ผู้กำกับผู้กำกับผู้กำกับไม่ไหวแล้ว
ตั้งกล้องจนเมื่อย
หอมนี่ผ่านหอมนี่ผ่านเนาะซัวซัวซัว
เดี๋ยวประโยคเอ้ยอะไรนะโตย
โดยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย
ตัวอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้
เออต้องมีอะไรวะด้วยโตยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างงี้
ทำไมซุ่มซ่าม เออประมาณนี้
ใช่ไหมอย่างเงี้ย
คัดนี่นำก็ได้เออ
เออ
อ่าโอเค
แล้วแต่
บอยสักอย่างสิ
บอกคัดก็ได้แล้วแต่เอ้ยธรรมชาติ
บอไอ้วันท่าคือมันแบบ
วู้
คือนะต้องไปโตยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้อะไรเงี้ยต้อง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 ดึงซองนะเพราะมันมันเปียกนะ
วู้นำบอกวู้นำบอก เออ วู้นำเนาะ
เออฮู้
วู้
เดี๋ยวเออ
แล้วสุดท้ายแล้วฮู้
เออก็จบไปเลยอูก็
ฮู้ไอ้ฮู้นี่แหละจะไม่ได้จะจะตายตอนฮู้นี่แหละ
เออเออมา เออมา
ได้ได้วันนี้น้อย
ปีกระเป๋า
หนึ่งสอง
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองอูล้องชานเนาะมีหลายคอมเมนต์เนาะถามมาเนาะว่าอูกับเอวันนั้นฮู้จักกันได้แนวใดเนาะครับเอวันนั้นเป็นคนนิสัยใจคอจังใดกะขั้นตอนแรกก็สิมาว่าว่านิสัยใจคอก่อนเนาะเอวันก็เป็นคนนิสัยร่าเริงเนาะอ่ะแล้วก็มักม่วนเนาะเว้าเฮเว้าฮาเนาะกับเขากับอูกับโต้ยได้อ่ะโต้ยมีอย่างอีกบ่เอวันเป็นคนอะไร
สบายดี แมน เพื่อนกะเป็นคนที่ อารมณ์ดี อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนแบบอารมณ์เย็นเป็นคนใจเย็นเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับที่ว่าเราเคยมานี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ต้อยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เดี๋ยวนะ ไม่ได้ขอโทษ
ได้อยู่ได้เอาอีกวันนึงอีกวันนึงแบบว่าตัดตัดตัวนี้ไปเลย
พอได้หน้าหน้าไป
ตัดตัวนี้เลยตอนตอนเราลุกขึ้นเลย
เออ เออเนาะ
น้องน้องกำลัง
อารมณ์เย็นอากาศนี่เนาะ
น้องกำลังเลย
นี่ว่ามันบุคือตัว
นะ
มันบุคือเขาเล่นสดถ้อยเกี่ยวผ่าน
มันต้องเทคเดียวผ่านปะ ไม่สนะบ่ต้องเติมน้ำแล้ววันนี้ ก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวสิเป็นทะเลแล้วนี่ตอนนั้นน้ำสีเปื้อนแหละวันนี้
เออบ่เห็นดอกกล่องบ่เห็นดอกมันมีหน้าบ่เตือนมาเลย บ่เห็นเลย
โอ้ กล้องไม่เห็นน้ำเหรอ
เห็นแต่แก้ว
บอสสมมติว่าอันอันสมมติว่าอันเดี๋ยวก็สมมติว่าอันแก้วลงปุ๊บไอ้โรดก็ยับกล้องเข้ามาหาไอ้วันนะว่าเออมันเปื้อนมันมันอันนี้นะ
เดี๋ยวคือบ่
เออแล้วเห็นหน้าไอ้วันแล้วก็แบบพุ่งส่งสินะ
ต้องสูงขึ้นเพื่อเห็นหน้าเราด้วยเพราะเราต้องยืนอย่างนี้แต่ว่ามันจะ
เออ
ไฟมันซ้องมา
อะ มา
ไฟซองมา ทำไมไฟขาวเนาะ
เออมา <coughs> ตายละมา
แรกๆก็บ่ต้องให้เห็นส่งเด้อเป็นเห็นส่งเติมน้ำอีกบ่
เออ
ใจเย็นใจเย็นเอาเอาดีๆเด้อจริงจัง
โตยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ขอ
จริงจังบ่ต้องซีเรียส
เออ
วู้
เอาทุ่มโซ่ทุ่มโซ่เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนว่ามันทุ่มส่งวะตอนตอนลุกขึ้นมาน่ะตอนลุกขึ้น
วู้เนี่ยมันไม่ได้นะสำเนียง
อ๋อกะเบาเนี่ยจังมาพูดสะบัด
มา เออ
โอ้
มึงเด้อมึงเด้อ อะไรวะตัวทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย
เออ
เออ
เออเนี่ยโอ้ตัวอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้อ่ะโซกต้องเหน่งนำตอนเว้านะมันจะค่อยซิคือนะ
เออ
<coughs> มา
เปลี่ยนตำแหน่งกันนะ
หนึ่งสอง
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองอูล้องชานเนาะมื้อนี้ที่มาตอบคำถาม
สบายดีทุกคน
เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่ถามเข้ามานะว่าเออมาฮู้จักกับเอวันแนวใดแต่เอวันท่านเป็นคนนิสัยใจคอจังใดเนาะมื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามเนาะเริ่มจากนิสัยใจคอก่อนเนาะเอวันก็เป็นคนที่นิสัยร่าเริงเนาะมักเว้ามักหัวเนาะแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายเนาะอ่ะเตยมีหยังอีกบ่
แม่น สิ่งที่มักที่สุดก็คือเพื่อนเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีอารมณ์เย็นเนาะทุกคนเนาะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
เอาถึงไกลๆเลย เดี๋ยวนี้เริ่มเลยนะ
คุณมีความแค้นส่วนตัวกันหรือเปล่าคะ เต็มเลย
หลายเทคหลายวันเนาะ
โอ้ยเหนื่อยเลย
มันคือว่านี่ มันคือไผ่พุ่นวะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาไปว่าเอาแบบเอาอีกเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือแล้วน้องกระชิบัตไปอีกอย่างหนึ่งเลย
เอาเอา เอากล้องข้างหลังก็ได้เอากล้องข้างหลัง
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
บอตัวมันมันบอนั่นนะต้องเอา
เอาอีกละ
มันบอเทคเดียวนะ
มาอีกเดียวมา
มาไอ้ลอยมา
มา
ตัว
เริ่มอีกละ
กองนี้จะไปเฮ็ดคลิปเดียวได้เลยตัวเบื้องหลังการแสดง
เอ้ยวันไม่ต้องอย่างไรเอ้ยวันคลิปเดียวแล้วเลย
เอาไปเฮ็ดลง YouTube ตัวเองก็ได้อยู่ได้นะ
เดี๋ยวให้ตัวเองลงก่อน
เออเราเอาเบื้องหลังลงเนาะ
เออ
มา อยากจะติดก่อน
เอาบ่
เอออะ
หนึ่งสองเอา
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองอูล้องชานเนาะมื้อนี้ซิมาตอบคำถาม
บายดีทุกคน
เอฟ ซี หลายคนเนาะที่ถามว่าเป็นอย่างอูกับเต้ยคือได้มาฮู้จักเอวันแล้วก็อ่าเอวันนั้นเป็นคนนิสัยใจคอจังใดเนาะซึ่งเอวันก็เป็นคนที่นิสัยใจคอที่อ่าเข้าคนได้ง่ายแล้วก็มักนัวหัวม่วนแล้วก็
แมน
อ่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายค่ะนะอ่าเต้ยเอวันเป็นคนอะไร
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะเอวันเพิ่นเป็นคนที่อารมณ์ดี
อย่าจริงจังหลาย
แล้วก็
ทำไมพูดอย่างนั้น
วันที่มาอย่าง
มาดูสิ
ดูจริงจัง
ก็ต้องให้จริงจังแล้วเนาะ
ดูดูซีเรียสดูซีเรียสอ่ะดูไม่ผ่อนคลาย
บอกให้เขาไปมาเขาอยากแบบอยากเว่าความรู้สึกของเขาออกไปเด้เราต้องเฮ็ดจริงจังเนาะ
เอาเหรอ
โอ้โหไกลสิใจเลย
ยังว่าแหละ
ใจตาย
มามาไอ้รถไอ้รถมามาเดี๋ยวไม่ได้ไปเกือไกลแล้วมา
มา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 โอเค
ไม่ไม่มาอีกวันหนึง
มาเทคสุดท้ายเทคสุดท้ายโอเค
กูต้องเว่าอย่างไรเว่าเล็กๆหน่อยๆพอละเดี๋ยวคอยเสริมเอง
ยังกัน
เอางี้ตู่แค่บอกว่ารู้จักได้ยังไง เอฟ ซี ถามอ่ะให้โตยเป็นคนพูดจบไหมง่ายดี
เนาะ
เอฟซี
มา
ถามอูอูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้โตยเป็นคนพูดเออ
เออมา มาเปลี่ยนบทไปเรื่อยๆนะบท
หนึ่งสอง
สบายด
สบายดี สวัสีดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอูล้องชานเนาะ มี เอฟ ซี ถามมาเนาะว่าอูกับโต้ยฮันฮู้จักกับเอวันได้แนวใดแล้วก็เอวันเป็นคนนิสัยใจคอจังใดเดี๋ยวจะให้โต้ยเป็นคนเล่าให้ฟังเนาะเพราะโต้ยมาเจอก่อน
แมนสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีเนาะเป็นคนอารมณ์ดีนิสัยใจใจคอดีแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์เย็นเนาะอันนี้เป็นที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โตยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างเงี้ย พูด
บ่เห็นหน้าเราทำไม
ได้อยู่เด้เมื่อกี้นี่ได้แล้วเด้
ได้อยู่ไหนได้อยู่ไหนเอามาดู
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
บ่บ่เอาจับบ่เห็นหน้าเราเลย
เอา อีหลีวะ
จริงๆไม่ต้องเห็นก็ได้นะ ถ้ามันได้อ่ะ
ไม่ต้องเบิ่งอะไรวะ มันเห็นเอาเดี๋ยวกองใหญ่ว่าก็บูจัดการเลย
ไม่ได้ยินเสียงอะเนาะ
เออ ถ้าเอาเข้าเนี่ย
เฮ้ยดิฉันเพิ่งได้ลำโพงไมค์ใหม่มานะสนใจไหม ปืนให้ไมค์สายมายังไม่ได้ใช้อะไรแกว่า
เศร้าใส่กันเลยเนาะ
ก็
ใส่เป็นไม่ลอยเลยนะ
ได้อยู่เด้
ได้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 
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ตัดตอนหัวทางท้ายออกก็แล้ว
ตัดตอนหัวหลังท้ายออก
เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้บ่ได้หัวบ่ได้หน้าไอ้วัน
ก็ก็เดี๋ยวเอาท่ายืนปุ๊บท่ายืนเอ้ยอย่างนี้แล้วพวกคุณก็ทำสายตาตอนสุดท้ายไง
เนี่ยก็ได้
แม่นจะได้สายตาได้
เออ
ตัดใส่ก็ได้
อยู่
เออ
ตัด
บอมันบ่คือน่ะ
เอาไม่เอาไม่มามาอีกวันหนึ่งมา
คือ
มามามาดึงมาพี่โรดมา
ใส่ละจอกแก้วไป
ดอกเกียวสู้ชีวิต เกียว
สู่ชีวิตขนาดส่งกันเริ่มสู่ชีวิตเริ่มเปียกหมดละ ยาวยาวสามัคคีทำ
ก็จับตีก่อนสั่งสิผมก็ไปหาเราหรอก
เออจับจับมันนั่นก็ได้จับมันนั่นก็ได้เออเห็นมันก็ได้
เอาหน้าเรา ก็เห็นเบิดทีแหละ
เออมา
แล้วเรายืนล่ะถ้าเรายืนก็ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
เห็น
เห็นมามา
แมนแมนกะกะลองไอ้วันยืนเบิ้งไอ้วันยืนเบิ้งเอาสเกลมันถึก
นี่เห็นมา
เห็นบ่
ตู้เลย
บ่เห็นที่เปียงนี่
เอาหนึ่งสองเอา
มา
บายดี
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอนอูล้องชานเนาะมี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะถามเข้ามาว่า อู้ฮู้จักกับอ่าเอ้ยวันได้แนวใดแล้วก็เอ้ยวันเป็นคนที่ใส่ใจคอจังใดตัวนี้ที่ให้โต้ยเป็นคนเล่าเนาะเพราะโต้ยมาอยู่ก่อนนะอ่ะโต้ยเล่า
แมนสิ่งที่ฮู้ที่สุดแล้วก็คือเอื้อยวันเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีมีมนุษยสัมพันธ์กับคนดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเพิ่นเป็นคนอารมณ์เย็นเนาะทุกคนเนาะคอยเว้าคอยว่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ
ต่อยอะไรวะทำไมซุ่มซ่ามอย่างงี้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ตามใจอูหัวหรอ
ได้แล้วหัวควันเอง
ไม่ได้หัว
โอ้โซสีได้ไอ้วันเปียกเบิด
ใช่ไหม
ไปเอาไปเอากล้องน้อยไอ้วันมาถ่ายส่งไอ้วันเองดู
พี่โรดเอามาเลยพี่โรด
จับกล้องน้อยมามาเฮ็ดเปียกเลย
มาเห็นเรียกเลยถ่ายมาต่อ
จับมาเบิ่งเลยมาเบิ่งส่งไอ้วันก็สีได้เทนี้ ผมเป็นธรรมดา แต่ว่าคนคนที่เว้าขนาด
เปิดไฟเปิดไฟที่หัวเธอด้วยร่วมมันถึงจะเห็นที่พื้นเรา
ขนาดขนาดคนเว้าอยู่นี่คอยังแหบละ
นั่นแหละ
คิดเบิ่ง
ขี้กระโปรงเขาจะแตกหมดเลย
เปิดไฟดิ
คอยังแหบหมดละ
เบื้องหลังการถ่ายทำ
โอ้ก็เปียกหมดโอ้เป็นสีดำเสื้อบ่เห็นนี่แท้จริงเปียกมาได้นี่
เบื้องพื้นที่เป็นทะเลแล้วนี่นะ
ปาลิ้นปีใหม่ลาว
แมนโบแมนโอ้หรือว่าไอ้วันเยียวใจสูงหมด
แกเงี้ยวใส่โซ่ไปเลย นี่ทุกคนเบื้องหลังการเฮ็ดหนังเขาเฮ็ดตกลงสั้น
ละครสั้นนี่ขนาดสั้นๆนะถ้ายาวจะขนาดไหน
สั่นอีหลีบ่ฮอดนาทีเลย เห็นบ่
จะเค้กว่ะพี่โรด เดี๋ยวมาเบิ้งกันเนาะว่าจะเค้กเลย
ต้องเบิ่งในกล่องหน่อยนี้
เอามีแต่สำเนียงเนาะคอยวันเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวรอติดตามละครสั้นน้องอีกเด้อ